อีทมารุอ้วย
อีทมารุอ้วยอ้วย
อีทมารุอ้วย
อ้วยอ้วย หนึ่งสติไม่มา
น้องบี
สติกูไม่มาตื้อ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 
นะคะ
อ้าวทำไมสองคนน่ะ
อ้าว ฉันให้เล่น3นะวันนี้ไม่ใช่เล่น2หายไป1คน
เฮ้ ผมมาแล้ว
อุ้ยเซอร์ไพรส์
ผมมาแล้วครับ
เออ เอ๊ะ
พาเพื่อนมาแพง
เหมือนเคยเห็นภาพนี้มา
พอเพื่อนมาแพงพาผี
วันนี้นะคะ3 คนมาเจอกันอีกรอบหนึ่งเคมี3คนนี้มันได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่แต่พวกเราชอบวิชาชีวะมากกว่ากับฟิสิกส์เนาะ
อ่า ใช่
เออใช่
ชอบพละ
ฟิสิกส์ชอบดาราศาสตร์ถ้าถามว่าชอบดูรายการ
ใช่
YouTube รายการไหน
ตู้ซ่อนหมีไง
เออ
ตีซ่อนหมู
เอ้ย
เออ
สังฆทานเราล้วนสังกะสี
อันนี้คือช่องของเราดูอยู่แล้ว
ท้าจับแกะ
ใช่
ต้องดูอยู่แล้วแล้วถ้ามีช่องอื่นล่ะ
โมเดิร์นไนน์การ์ตูน
หนูชอบช่อง
ชอบ
Point of View
+1ครับ+1
บวกหนึ่งคือ
มึงดูอะไร
ชอบเหมือนกัน
เอ้ยเจด้าชอบพอยวิวหรอ
เห็นไหมล่ะ
ดูครับ
เห็นไหมล่ะ
แล้วเวลาเราดูรายการ YouTube มันก็จะมีแบบซาวประกอบเพลงประกอบรายการ
อ่า
YouTube ที่แบบเวลาเปิดเข้ามาเราจะได้ยินเสียงเนี้ยก่อนเลย
อ่าฮะ
ยิ่งดูบ่อยครั้งเข้าเท่าไหร่เราก็จะยิ่งจำมันได้มากขึ้นเท่านั้น
จะยิ่งกอง <laughs> ยิ่งกองยิ่งเข้าเนื้อหา
เอาเถอะ
ในวันนี้เราก็เลยจะไม่ให้ทายชื่อรายการ YouTube
ชื่อรายการเหร
จ้า
ชื่อช่อง
อ
YouTube จากเพลงประกอบหรือซาวประกอบนั่นเอง
เออ
กติกานะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงประกอบหรือซาวประกอบขึ้นให้ฟัง
ไม่น่าต้องใบ้เอาแหละอันเนี้
เออ
ถ้ารู้แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็แย่งกันตอบได้
ย
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่าโจทย์ในข้อนี้ให้ตอบเป็นชื่อช่อง YouTube หรือว่าชื่อรายการ
เออ โอเค
โอเค
เพราะว่าบางช่อง YouTube เนี่ยเขาก็จะมีรายการแยกย่อยกันออกไปเยอะแยะมากมาย
อ่
เออ
นะคะแต่ต้องตอบให้ถูกต้อง
า ค่ะ
ชื่อเต็มของเขา
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ขอแบบสู้ๆฟาดฟาด
นี่คิดว่านี่ชนะแน่นอนอ่ะไม่
อุ้ย
รู้สิเพราะเรารู้สึกว่าเราดูหลายช่องมาก
อุ้ย
เกทับแล้ว
มั่นไหม
ก็ม่านคิดว่าได้วันนี้เราจะมาเอามง
ไหน
ผมก็ double มั่นอยู่อะ
เออชีก็ตัดช่อง YouTube
มั่น
โหอุตส่าห์ให้ซีนพูดแค่นี้เองเหรอเอาอีก
อ่ะเริ่มเลยดีกว่า
ไปค่ะไปเริ่มเลยค่ะ ข้อแรกเราจะให้ตอบเป็น
รายการ
ชื่อรายการนะคะ
ยากเลยอีรายการน่ะ
พร้อมนะคะเอามือจับห
พร้อมครับ
ค่ะ
ู
รู้เลย
จีบหนูหน่อยครับ
มั่นใจไหมคะ
มั่น
ไม่ใช่ปะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นจีบหนูหน่อยมันอะไรยังไง
มันคล้ายแต่มันไม่ใช่มันมีคีย์ดนตรีคนละอันกันนะ
เฮ้ย
ตอบแล้วตอบเลย
ตอบแล้วตอบเลยจ้า
เฮ้ยไม่จีบหน่อยก็ The Driver นี่แหละ
อ่ะเลือกมาสักหนึ่ง
The Driver เอ้ยจีบหนูหน่อยละกันเฮ้ย The Driver วะ
ทำแล้วเอามาไหนได้ให้เลือกแค่สองอันนี้
อ่ะให้ตอบสองอย่างเลยอ่ะเพราะมันไม่ถูกสักชื่อ
ตอบมาแล้วว่า
The Driver
ทำไมถึงคิดว่าเป็น The Driver
มันเป็น warning ก่อนเข้าอะครับ
นี่ว่าจีบหนูหน่อยหรือเปล่า
เป็น warning ก่อนเข้า
ใช่เป็นคำเตือน
อ่าฮะเป็น
ใช่
เออ
ซาวที่ขึ้นตอนคำเตือน
ใช่
เออ
เลยคิดว่าน่าจะเป็น The Driver แน่นอน
ไม่ The Driver กระจีบหนูหน่อย
อ่ะเราจะตอบว่า
แต่เราตอบว่า
เออ The Driver The Driver ครับ
The Driver นะคะ
ยา
ค่ะ
The Driver เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ไม่รู้จีบหนูหน่อย
อ่ะถึงว่าใช่ถึงว่าใช่
จีบหนูหน่อย
เออใช่อะถูกแล้ว
จีบหนูหน่อยค่ะของโอปาโมดเหรอ
ดูไหมคะรายการเขาอะ
ดูแต่ว่าจะดูแบบว่าเป็นซีน cut scene อะไรอย่างเงี้ย
จีบหนูหน่อยตอบมาแล้วนะคะเป็นคำตอบที่
ถูกแน่เลย
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยน่าเกลียดเลยจีบหนูหน่อยครับกันอะ
The Driver จะเป็นอีก sound หนึ่งเหมือนกัน
เอาเหรอ
ใช่จะมีอีก sound หนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ The Driver ก็เปลี่ยน sound ไปแล้ว แต่ว่ายังจีบหนูหน่อยยังใช้ sound นี้เป็น sound ขึ้นตอนคำเตือน
อ่ะ
พอหลังจาก sound นี้ไปเดินฟิ้งแล้วก็เข้ารายการไปเลยนะคะ
เอออันนี้เป็นเทปมีนารีนา
ฮะ
ทุกเทปใช้ sound นี้เนาะแม่เนาะ
ไม่เสียดายอ่ะ
ข้อนี้จีบหนูหน่อยนะคะ พี่แม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ
ถือว่าช่วยแล้วกัน
ข้อที่2นะคะ
ค่ะ
ข้อนี้ก็ตอบเป็นชื่อรายการเหมือนกันนะคะ
หนึ่งสติไม่มาอีก
น้องบีนะคะ
สติกูไม่มาตื้อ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 รู้ยัง
อ่ะพี่ตอบดิ
เฮ้ยมันคุ้นน่ะ
ใช่เคยดู
อ่าพี่ตอบดิ
นี่เคยดูแน่นอนอ๋อเทพลีลาหรือคำต้องเชื่อมมันจะเป็นสองช่องนี้แหละ
ชื่อ
ชื่อรายการ
ชื่อรายการใช่ค่ะชื่อ
รายการนะคะต้องตอบชื่อ
คำ
รายการ
รายการ
ต้องห้ามหรือคำต้องเชื่อมดีวะตื้อตื้อตื้อคำต้องห้ามไปมันคุ้นน่ะมันจะเป็นช่วงที่เขากำลังแบบแปะคำบนหน้าผากอะ
ไม่ใช่อ่า
แล้วก็แล้วคลิปมันก็จะมีความเร็วๆแล้วมันเพลงมันจะมี
ไม่
อุ๊ยมันรีบกดอ่ะ
ความแบบ ดุกดิกดุกดิก
คำต้องห้ามเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เอ้ย
ว้ายเดี๋ยวรู้ยัง
อันนี้ไม่รู้
อุ๊ยมันคุ้นนะมันคุ้นมันคุ้น
มันคุ้นจริง
อู้
อันนี้ตื้อเลยอ่ะ
ก็จะตีดีมปะ ใช่ไหม
อ่าให้ตอบดิอ่ะ
ถ้าไม่รักหนูจะรักป่ะไม่ใช่อ่ะ
ถ้าไม่รักหนูจะรับปะ
ไม่ใช่อ่ะ
มันคุ้น
มันต้องเป็นรายการเกมปะเพลงแนวเนี้ย
อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็ชื่อรายการอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอออะไรก็ไม่รู้ของสอบปอมใช่ไหม
เออ
ชื่อรายการว่าอะไรก็ไม่รู้ของซอฟปอมช่องซอฟปอมเนาะ
เออ
อะไรก็ไม่รู้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เจ๊ไปถ้าไม่รักหนูจะรับปะ
อุ้ย อ่ะผมเชื่อพี่
เออ
ลองดูเพื่อจะให้ได้คำใบ้ไง
อ่ะ
ถ้าไม่รับ
ถ้าไม่รักก็ไม่รัก
ถ้าไม่รับถ้าไม่รับถ้าไม่รับหนูจะรักปะ
ถ้าไม่รับก็เป็นรู้
ถ้าไม่รับหนูจะรักปะ
เออ
<laughs>
ความเป็นเหตุเป็นผลของประโยคนี้อยู่ที่
อยู่ที่ไหน
ถ้าไม่รับหนูจะรักปะถ้าไม่รับหนูไม่รัก
เอาอะไรกันแน่เนี่ย
ถ้าไม่รับหนูจะรัก
เอาอะไรพี่ถ้าไม่รับหนูจะรักปะ
เออ
ถ้าไม่รับหนูจะรักปะนะคะเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะซึ่งจะบอกว่าชื่อช่องเขาอะถูกแล้วใช่
กันตีดีม นั่นกูว่าแล้ว
แต่ชื่อรายการต้องตอบให้ถูกค่ะ
แต่ชื่อรายการต้องตอบให้ถูกต้อง
ถ้าไม่รักหนูจะรักปะเหมือนกันปะวะ
เหมือน ถ้ารอบนี้ไม่มีใครตอบถูกก็จะไม่มีใครได้คะแนนนะ
อุ้ยชื่อรายการว่าอะไรอ่ะ
แล้วหนูกดแล้วด้วยนะคอนเซ็ปต์รายการคือเชิญแขกรับเชิญมาอยู่บนรถแล้วให้เขาว่าเลือกว่าจะนั่งกับใครเมื่อกี้ตอบเจ๊ตอบว่าอะไรนะ
ถ้าไม่รับรักหนูจะรักปะ
ไม่ใช่
ใครจะกดไปก่อนไหมเมื่อกี้ไม่เอาแล้วแต่เลยลองสลับดีพี่แม็ก
เอา
ถ้าไม่รับจะรักปะถ้าไม่รับก็คือรับขึ้นรถไงเราจะรักกัน
อ่า
เออก็มี
ปะ
ถ้าไม่รับจะรักปะ
สิทธิ์ เออมีสิทธิ์มาก
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ถ้าหนูไม่รับจะรักปะ
เออ
ถ้าหนูไม่รับ
จะรักปะ
จะรักปะ
เออ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ใกล้ใกล้ใกล้มากใกล้มาก
ถ้าหนูไม่รับจะรัก
ถ้าหนูไม่รับจะรักปะ
เออ
หมายถึงว่าถ้าหนูไม่รักพี่พี่จะขึ้นมาไหม
ผมว่า ต้องเอารับขึ้นก่อน
ถ้าหนูไม่รับพี่จะรักปะ
อ่ะ
เออ
ถ้าหนูไม่รับพี่จะรักปะ
ไปรับก่อนใช่ไหมถ้าหนู
เพิ่มพี่
รับถ้าหนูไม่รับอ่ะพี่
ไม่รับ
โอเค
จะรักปะ
เออ
ถ้าหนูไม่รับพี่จะรักปะ
เพราะว่าไม่มีแต่เกย์ผู้ชายปะ
เออ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะแต่ผิดแต่แค่คำเดียว
ชื่อรายการจริงๆให้หมอบอก
ถ้าหนูรับ
อ๋อพี่จะรักปะ
พี่จะรักปะ
โอ้
โอ
ผมตอบแล้
ถ้าหนู
้
ว
คือว่าถ้าหนูขับไปรับพี่ขึ้นมาบนรถอะพี่จะ
แต่ไม่มีพี่
ใช
รักป้า
่
นะคะน่าเสียดายมากข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนค่ะ
เสียดาย มันนิดเดียว
เออ
ข้อนี้
ชื่อรายการเขาเหรอ
ชื่อรายการเหรอ
ตอบชื่อรายการ
ต้องรู้
อีฟมารุอวยค่ะ อีฟมารุอวย
มั่นใจเลย
มั่นใจ 100%อีฟมารุอวยเพราะว่า
เออ
control แรกที่เขามาเขาจะมาเป็นเสียงนาฬิกาปลุกนาฬิกาเด็ดปุ๊บมาแต่มาคือร้องเพลงเพลงที่เขาจะเลือกร้องก็คือเพลงที่ฮิตใน
เออ เออ
TikTok เอามาร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นก็จะเกริ่นพารณสีแบบว่าวันนี้ทุกคนฉันมี
เออ เออเออ
feel ว่าแบบฉันหิวนู่นหิวนี่ทุกคนเข้าใจปะอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เป็นแบบ pattern
เออ
เป็น pattern รายการเลยตลอดทุก
รายการ
EP จะเป็นเสียงนาฬิกาขึ้นมาก่อนเป็นเสียงนาฬิกาปลุก iOS ค่ะ
อืม
อันนี้ดูจริง
โอเคตอบมาแล้วอีทมารุอ้วยนะคะเป็นคำตอบที่
ตอบว่า
ถูก
ผิดนะคะ
อ่ะ
จะฟังต่อไหมหรือว่า
แล้วกูมั่นมาก
มึงไม่ฟังก่อนหรอเอา
ไม่
แล้วกูมั่นมาก
รู้เลยเหรอหูเลย
อิทมารู้อ้วยอ้วย
จริงเหรอ
โอ้ยอ้วย
จริงเหรอเนี่ย
โอเคเป็นซ้ำคำว่าอ้วยอีทมารุอ้วยอ้วยนะคะ
เออ
ถูกคือเลยนะ
อีทมารุอ้วยอ้วยเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ฟังต่ออยากฟังขอฟังขอฟัง
ฟังดิ
ใช่
เขาเอิร์กไงช่องเอิร์กไง
ใช่อีทมาแล้วอ้วยอ้วยอ้วย
เออลองดิ
อีทมารุอ้วย
อ้วยอ้วย หรือว่าอ้วยมาดูอีท
แล้วอีมอสพูดว่าเหี่ยวอะไรรู้ปะจริงเหรอตอบจริงเหรอ
อ่ะเอาเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ชื่อรายการเนี้ยบีเคยชอบพูดมากๆแล้วพูดบ่อย
เดี๋ยวก่อน
ถูกต้อง
พี่เขาให้ตอบชื่อรายการไม่ให้ตอบชื่อช่อง
ชื่อช่องเขาไม่ได้ชื่อ
เอาเหรอ
อีมารุอ้วยค่ะชื่อช่องเขาคือชื่อคาริสาตัวนี้นามสกุลเขา
ทุกคนมาถูกทางแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ชื่อรายการมันผิด
มันยังมีผิดอยู่
ซึ่งบีเคยพูดแบบติดปากมาก
มารุอีทมารุอีท
มา
เออมารุอีทเออมารุอีทเหรอ
มารูอีทอ้วย
ชื่อรายการว่ามารุอีทอ้วย
พี่พูดบ่อยตรงไหนวะ
ไม่รู้อะ
มารุอีทอ้วยนะคะเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
พูดชื่อรายการเขาเลยบีพูดชื่อรายการเขาเต็มๆเลยบ่อยมาก
อีทมารุอี
หน้าอีทมารูอ้วยอ้วย
อ่ะไปให้อีทมารุอี ไม่รู้ อีมารุอีทไป
อีมารุอีทเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
ที่ชอบโสอะไรนะ
โซอีท
โซอีทมารูอ้วย
โซอ้วย
โซอีทมารูอ้วย
เออโซอีทมารุอ้วยไป
โซอีทมารุอ้วยนะคะเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ และจริงๆแล้วรายการนี้เขาชื่อรายการว่า Eat is มารุอ้วย
อีสอีท
แบบบีชอบว่า is is อะแม่น่า is is อะอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อรายการเต็มเลย It is มารุอ้วยอ่ะ
อ่ะโอเคข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นชื่อรายการ
อุ้ยชื่อรายการอีกอะ
ชื่อรายการมาต่อกันเลยชื่อรายการมาต่อ
ตอนแรกอุ้ยชื่อซอง
อะไรวะ
เหมือนช่องเทพลีลาเลยอ่ะคำต้องเชื่อมหรือคำต้องห้ามวะพี่ฟิล์มมันคุ้นมากเลยอ่ะคำต้องห้าม
คำต้องห้ามเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
คำต้องเชื่อมไปพี่คำต้องเชื่อม
ฟังไหม
ฟัง
ใช่คำต้องเชื่อม
เออคำต้องเชื่อมไป
เชื่อมปะ
คำต้องเชื่อม
คำต้องเชื่อมอันนี้คือเชื่อจากเจฟหรือว่าไง
ไม่ลองถ้ามันไม่ใช่คำต้องห้ามมันเป็นคำต้องเชื่อมแหละดนตรีคล้าย
มันคุ้นๆดนตรีคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้
ไม่คุ้นเลยวะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
อะไรอ่ะ ก็บอกให้ตอบคำต้องเชื่อมเมื่อกี้
อันนี้ก็เป็นซาวตอนที่เขาขึ้นโลโก้รายการคำต้องเชื่อมซึ่งอยู่ในช่องยกกำลังนะคะ แล้วข้อนี้ B ได้คะแนนไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อนี้ต้องตอบชื่อช่องนะ
ครับผม
อุ้ยไม่ใช่ช่องชื่อช่อง
คะ
ฮะ คือเหมือนช่องมวยอ่ะช่องชายอ่ะช่องผู้ชายอ่ะขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
เออ
ได้
ก็ว่าเธอปะวะ แสดงว่าชื่อช่องอ่ะต้องไม่ใช่ช่องที่แบบมีรายการแยกออกไปเป็นช่องที่แบบทำคลิปทั่วๆไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ผมลองนะดาว Epic Time ครับไม่หญิงจ๋ามันแมนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชาย
วิเคราะห์จากแบบซาวใช่ไหมมัน่ดูแบบออก
ใช พี่ใช่ใช่
ชายๆนิดนึง
เออ
หล่อเท่เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
Epic Time เป็นคำตอบที่ผิดนะ
ถูกเธอยาก
เอ้
คะ
ย
หรือโอฮาน่าหรือว่าบุฟเฟ่อะไรอย่างงี้ไหม
มัน นั่นดิ
แบบช่องชายชายอ่ะ
ไม่โอฮาน่าผมจำได้
ใช่ อุ้ย
ต้องลองตอบละค่ะ
บุฟเฟ่ไป
เออบุฟเฟ่ Channel
บุฟเฟ่ Channel บุฟเฟ่ Channel เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
กูไม่รู้แล้ว
SPD สักบีเดอะสกา
SPD ไม่ผมไม่เคยเจอ
บีเดอะสกาหรือว่า My Name อะไรนะช่องเออ
My Mate
My Name
ไม่เม็ดเน็ตไม่เม็ดเน็ต
My Mate Net นะคะเป็นคำตอบที่ผิดนะคะคำใบ้ก็คือเป็นช่องชายแท้
นั่น
มีจำนวนคนเยอะมาก
SPD ไงเยอะ
อ้าวรอพี่ลอง
เออใช่ใช่ยายา
SPD Spider ป่ะ
มันมีผู้หญิงสามคนวงเนี่ยค่ายเนี่ย
บีเดอะสกามีผู้หญิงป่ะ
โอ้โหเยอะแยะหมดเลย
มี
ผู้ชายเยอะๆช่องชายแท้ด้วย
ดัง
ดังหรือว่าช่องดีเจภูมิวะ
เออ
มันคือช่อง
ผมไปก่อนได้ไหม
SPD เหรอ S
SPD โนหนึ่ง
SPD โนหนึ่งเออชื่อช่องตอนนี้เหรอ
เออ SPD โนหนึ่ง
SPD โนหนึ่งเลยเหรอ
อันนี้ของใครของบีเหรอ
อืม
ของไป
ของไปฮะหมายถึงอะไรของบีคืออะไร
เหมือน
หมายถึงว่าคำตอบของ
คำตอบของ
ใช่ของบีของ
บี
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 เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
โอ้โหรีบเลยมันรู้แน่เลย
ลองมั่วโอฮาน่า
โอฮานะ นั่น
ไม่โอฮาน่าผมจำได้
ใช่
เมื่อกี้เจ๊บอกว่าแบบ
โอ้จะมีผู้หญิงค่ะ
จำได้ว่าไม่ใช่
จำได้พี่
แล้วทำไมถึงรอบนี้ถึงกลับมาเปลี่ยนเป็นโอฮาน่า
พอพี่บอกแมนแมนชายไง
อาจจะไม่ได้ฟังสักท่อนนี้เนาะ
เออพี่อาจจะเป็นพี่อาจจะแบบเอาอิน
เอาคลิปอื่นมา
เออเก่า
เออ
อย่างเงี้ย
โอเคแต่ว่าก็เลือกตอบมาแล้วว่าโอฮาน่าเนาะโอฮาน่าเป็นคำตอบที่
ครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวว่าช่องนายแท้คิดไม่ออกเลย
เออตันเลย
ไม่แล้วบีพูดออกมาแล้วเจ๊บอกว่าไม่น่าใช่หรอกพี่ผม
เออ
เออ
หลอกกลับมันหลอกกลับนะคะ
คือจริงๆซาวโอฮาน่าคือจริงๆเขาก็มีหลายซาว
เออ
ใช
อันนี้ก็จะเป็นซาวของโอฮาน่าบ้าพลัง
่
อ๋
อ๋อ
แต่เราให้เลือกเป็นชื่อช่องตอบเป็นชื่อช่องดีกว่าเขาก็มีหลายเกมเหมือนกันซึ่งข้อนี้เจฟตอบมาว่าโอฮาน่าถูกต้องค่ะได้คะแนนไปค่ะ
อ อ่า
ข้อนี้ตอบเป็นชื่อรายการนะคะ
อุ้ย
เป๊ะค่ะ
โอ้ยรู้เหมือนกันน่ะ
รู้รู้เหมือนกัน
โตวาเทยค่ะช่อง
เออ
เออ
โคตรขู่
ใช่เลยนี่ก็ดูเหมือนกัน
ใช่เลย
อะไรอีกมีเติมอีกไหมล่ะโตวาเทยอีทอีทไหม
เออมีจะพูดออกไหม
โตวาเทย
โตวาเทยเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
รายการกระเทยอะเนาะ
เออ
ผมก็ดูนะ
แล้วอีเจ็ดดูหมดเลยอะอะไรเขาก็รู้หมดเลยอะ
ซึ่งซาวนี้ก็ขึ้นตอนคำเตือนเหมือนกัน
นี่ชีบีต้องให้บี
คำเตือนช่องคำเตือน
เนาะ
เออ
แต่ว่าชื่อเพลงรายการเขาจะไม่ใช่เพลงนี้
ใช่ ข้อนี้ B ได้คะแนนไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อนี้ตอบเป็นชื่อรายการ
โอ้โห
มึนตึบเลยกู
ฮะ จริงเหรอ
เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับรถปะ
ใช่
The Driver อย่างเงี้ยขอใหม่อีกรอบนึง ไปเจฟ
The Driver ครับ
นั่น
เพลงใหม่
นั่น
เอ
ใช่
อ
หนึ่ง
ใช่
เออต้องให้ต้องให้
ผมจะไม่พลาดแล้ว
ไม่แล้วเมื่อกี้กูตอบว่าพี่หนูก็ตอบไปว่าแบบเพลงเกี่ยวกับรถป้า The Driver ไม่ตอบนะ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
มั่นใจ
มา
The Driver เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ้า
มัน
อ้าว
อุ้ย
ช่องบียูนิเวิร์สรายการพาดูเบื้องหลังนางงาม
เรามาดูบ้างไหมรายการแบบมันมีรายการอะไรบ้าง
เราจะวิเคราะห์กันเหรอ
เกี่ยวกับเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
เธอเที่ยวไทย
มันเป็นรายการ YouTube มันไม่รายการทีวีหรือว่าจะเป็นแบบช่องผู้ชายผู้ชายแหม
รายการ
ลุยลุยๆอ่ะ
บุฟเฟ่ไป มันต้องมา
อันนี้ตอบเป็นชื่อรายการนะคะ
เอาไว้เออว่ะชื่อรายการด้วยลืม
มา ให้ฉันเดาไปก่อนมา
เออ อะไร
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ค่ะ มันเป็น
ใช่
ดนตรีมันเป็นรถไงพยายามนึกอยู่
อืม
เออ
รายการนี้มันก็โผล่ขึ้นมา
อืม อ่า
เออใช่ใช่ใช่เลย
ไม่ชื่อรายการนี้คือหายไปเลยอ่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS เป็นคำตอบ
ค่ะ
ถูก
ที่
ถูกถูกละ
เธอ
ถูกต้องค่ะ
ดีเราคนละ2 คะแนน
มัน
เออมันนึกก่อน
เป็น sound ตอนที่เขาขึ้นโลโก้นะคะก็รายการโลกนี้ไม่มี
ใช่ใช่
GPS ก็เป็นของ Good Day Official
Good Day Official
เออ
ที่จะพาแบบดาราขับรถแบบไม่มี Google Map อะไรอย่างนี้เนาะ
ประเด็นคือรู้ด้วยนะ
เออ
ค่ะพี่แม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะอันนี้ตอบเป็นชื่อช่องยูทูบ
เอา ชื่อ อ๋อลอด
ข้อที่สองมาละชื่อรายการมาเยอะมากชื่อช่องไม่มาเลย
รู้อีกแล้ว
แท
อุ้ย
Tattoo Colour TV ครับมันหมายถึงอะพี่แบบติ้งแบบปุ๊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 บมาเลย
ก็มันเกิน
ใช
มันอันนี้มัน่ไป
ตอบคนแรกก็ผิดตลอด
และ Tattoo Color TV เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ใครรู้เร็วจัง
ชอบดูเหรอ
ไม่ใช่หรอกแบบเพลงอะแบบมันมีนึกถึงช่องเดียวอะ
เหมือนตอนที่ไปช่องเขาเขาก็แนะนำตัวว่าดา
ดาดาดา
ทุกคน Tattoo Colour TV กับเกมของเรา
ใช่เขาก็จะใช้ sound นี้เป็น sound เปิดรายการเนาะก็เป็นของช่อง Tattoo Color TV นะคะข้อนี้เจฟได้คะแนนไปค่ะ
พอมาได้คะแนนมาดูหน้าเหมือนไส้อ่ะ
เตรียมตัวนะ
ครับ
คัลแลนแฮสเบอรี่ค่ะ
ใช่เลย
รีบตอบมากรีบตอบมาก
เพราะว่าเดี๋ยวว่ามันต้องมา
ต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ตัวสะกดได้ไหมล่ะคัลแลนนะเนาะเต็มที่แล้วคือภาษาอังกฤษอันสุดท้ายก็คือ HATE แล้วก็ Berry BERRY ค่ะเขาทำเองด้วยเพลงนี้เพลง Toxic ใช่
มันติดหูช่วงนี้เป็นไวรัล
ใช่
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
บ๊ายบายนำไปแล้วนะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่านว่า คัลแลน เฮดเบอรี่
ใช่ไหม
ชื่อเพลงว่า Little Journey
อ้าวแล้วไปเอา Toxic มาไหนวะ
คือเขาอะเป็นศิลปินของ Hate Berry แล้วก็ทำเพลงออกมา
ทำเพลง
ใช้แบบว่าประกอบรายการท่องเที่ยวของเขา
จนแบบดังระเบิดระเบ้ออยู่ในตอนนี้
มากแล้วหล่อมากด้วย
อ่ะด้วยความที่ชีแบบติดตามสุดๆนะคะข้อนี้ B ได้คะแนนไปค่ะ
ถึงแม้ว่าหน้าหนูจะเหมือนจูดี้ก็ตาม
ข้อต่อไปนะคะ ตอบเป็นชื่อรายการ
ขอใหม่ได้ไหม มาละ
อะไรมา
โอ๊ย อุ๊ย
ซอฟปองเลยอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดถ้าพี่คุณนะไม่ใช่ซอฟปอมแน่นอน
พอยวิว
อุ้ยวิวไม่ใช่
อุ้ยคุณแล้วจริงๆ ขออีกทีหนึ่งดิ
รู้แล้วแต่จำชื่อไม่ได้
ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ
ที่แต่งงานกัน
ใช่
มันมีชื่อรายการเหรอ
จำไม่ได้
เป็นชื่อช่องหรือเปล่านี่ว่าต้องเป็นช่องที่มันใหญ่มากๆอ่ะแล้วแบบแยกออกมาเป็นหลายๆอย่างโคตรช่องโคตรคูลกูเดย์เทพลีลาคำต้องอะไรอย่างเงี้ย
มั่วไปก่อนพี่ไม่ตอบชื่อช่องนี่หว่า
เขาให้ตอบชื่อรายการ
ชื่อรายการ
ไปล้างตู้เย็นค่ะ
ล้างตู้เย็นเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เหมือนโฆษณาไอติมอะรายการ
ไอติมวอลครับ
ฮะรายการไอติมวอล ผิดนะคะ
สะบัดแปรงว้า รายการสะบัดแปรงค่ะ
โอเคสะบัดแปรงเป็นคำตอบที่ผิดนะคะและคำใบ้ก็คือทีมตู้ซ่อนหมีเคยไปออกรายการนี้แล้ว
เอาเป็นมีคน
คำต้องห้าม
ฮอลลีวูดเกมนะ
ก็มีแค่นี้
เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังอีกรอบนึงนะเผื่อ
ไอแปนมา แล้วไอแปนอะไรกัน ขอเดา คือครูไปย่าง
โอ้
ไปยัง
คือครูไปย่างเพราะว่าเคยเห็นในเทปดิสนีย์ค่ะ
เตรียมชุดเจ้าหญิงมาใช่ไหมคะ
ฮะอย่าพูด
พกวิกมาก็ไม่ใส่ แอบเลงอยู่นะ
คืนครูไปยังเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ช่องยกกำลังนั่นเองนะคะซึ่งพี่แม็กกี้เคยไปออกพี่ใบก็เคยไปออกพี่ฮิมเคยไปออกมาแล้วไปตามดูกันได้นะคะโอเคข้อนี้พี่แม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ
3 เท่า
ตอบชื่อ
ช่อง พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อะไรอะเปิดตอนไหนอะ
ตู้ซ่อนหมีตู้ซ่อนหมี
มันเร็วไปอะ
ยังไม่บอกเลยอะ
ทุกวัน
ได้ยินเป็นอะไรเมื่อกี้
หมีเลยแคว
เสียงแก่มากเมื่อกี้
ไม่ออกเสียงสิบมั้ง
ตู้ซ่อนหมีเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เขาช่วยค่ะเขาเพิ่มข้อมาให้ ไม่สงสารฮะตู้ซ่อนหมีตอบตัดอยู่ทุกวัน
จำได้
เออมีเสียงกบด้วย
แต่เวลาตอนที่เราออนคลิปอะมันจะมีเพลงประกอบอื่นๆที่แบบมา
เป็นเพลงไฮไลท์
เป็นเพลงไฮไลท์มาแทรกอาจจะแบบเสียงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชัดข้อนี้นะคะเจ็บได้คะแนนไปค่ะ
วายวาย
อ่ะก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราเอา sound หรือว่าเพลงประกอบรายการ YouTube ของช่อง YouTube มาให้ทายกันเป็นไงบ้างเอ่ย
เพลินชอบครับเหมือนแบบ เพลินครับแล้วแบบบางช่องที่แบบเราอาจจะเคยดูแล้วแบบไม่ได้กลับไปดูนานก็จำได้นึกถึงก็อยากกลับไปดูช่องเหล่านั้นอะไรอย่างนี้ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
สนุกดี
สนุกใช่
มันเหมือนแบบเป็นภาพจำรายการเนาะเวลาได้ยินเสียง sound เสียงอะไรแบบนี้มันก็จะรู้เลยว่าแบบมาจากรายการอะไรอะไรแบบนี้เนาะค่ะอยากดูคอนเทนต์นี้จบเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยเนาะทั้ง5ช่องทางเลยเนาะก็ไปอย่าลืมไปกด follow ใน TikTok พวกเราด้วยนะคะแต่ที่สำคัญก็อย่าลืมกด follow ตู้ซ่อนหมีทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะคอมเมนต์ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะ
อุ้ยมีใยอะไรไม่รู้ติดหัวฉัน
ขี้มูกขี้มูก
หรอเป็นขี้มูกจริงปะ
เละ อะไรอะพี่
น้ำเย็นตอนแข็ง
ว้าย โอ้
ไม่ใช่แวกแวกแวกมาเช้าตบใส่หัวไง แล้วขอจบไปที่แวก ซาวตู้ซ่อนหมี
ทำเสียงตู้ซ่อนหมีไง
ที่ออกเสียงแกะค่ะ คุณใส่ซาวผิด
มันเหมือนเสียงกบอ่ะมันไม่เหมือนเสียงหมี
มันเหมือนเสียงกบอบอบมะ
เออ
อ่ะเสียงอะไรมาตอบด้วยค่ะทุกคนเออ